ฟังฝ่ายค้านวันนี้แล้วยังไงบ้างครับข้อมูลโอเคไหมครับสมกับที่บอกไว้ไหมครับว่าต้องฟังต้องติดตามแล้วสมควรอย่างยิ่งที่จะทำให้สภาไม่ล่มการประชุมดำเนินต่อไปครับ
ก็ ฟังแล้วมันก็สำหรับผมอยู่ในสภามา นานแล้วอ่ะ
ครับ
ก็ฟังมาตลอด4 ปี ก็ประมาณนี้ฮะ ก็ไม่มีเรื่องอะไรใหม่นะฮะ คือเรื่องที่พูดเนี่ยก็เป็นการรวบรวม
อา
ประเด็นที่เคยอาจจะเคยอภิปรายในญัตติต่างๆหรือแสดงความคิดเห็นกันในตอนหรือเป็นกระทู้ถามรัฐมนตรีต่างๆนะฮะ
ครับ
ก็รวบรวมกันมาแล้วก็มาพูดในลักษณะ ในการยื่นญัตติเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตรา 152 ซึ่งก็เป็นเรื่องการซักถามข้อเท็จจริงและเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี นะในเรื่องต่างๆซึ่งเรื่องต่างๆก็ที่จริงก็เคยพูดกันมาหมดแล้วฮะ
ครับ ครับ
แล้วหลายเรื่องก็พูดหลายครั้งด้วยในสภาเองนะฮะ แล้วก็ยังมีการมาแถลงข่าวออกมาแล้วก็หลายเรื่องที่พูด
อ๋อ
ผมว่าแทบจะเป็นส่วนใหญ่อะ
ครับ
ก็มาจากสื่อได้มาจากสื่อนะฮะ
ครับ
จากสื่อมวลชนที่เกิดมีกลไกในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอะไรต่างๆนะฮะทั้งในสภาทั้งจากภายนอกนะฮะ หรือการตรวจสอบที่เกิด ไม่ว่าปัญหาเรื่อง หลายๆเรื่องนะฮะ
ครับ
จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบที่เกิดจากภายนอกแล้วก็ปรากฏในสื่อก็นำมาเป็นข้อมูลในการอภิปราย ก็ไม่ว่ากันฮะก็เป็นช่วงที่
อ๋อ
ก็ผู้อภิปรายก็ต้องหาประเด็นมาอภิปรายฮะ
ครับ
เมื่อนั้นก็ไม่สมกับทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะฮะ
อืม
ก็ต้องทำหน้าที่ไปนะฮะ
ครับ
ก็พยายามหาประเด็นพูดไปบางคน เนื้อหามันไม่มีอะไร
ครับ
ก็เลยต้องพยายามใช้ซุ้มเสียงลีลาให้ดู ให้มันเข้มข้นไปเท่านั้นเองฮะ
ครับ
แต่เอาเนื้อจริงๆมันไม่มี นะฮะ
ครับ
สำหรับผมฟังแล้วผมก็ว่าก่อย
เอ๊ะ
แล้ว
โอ้
ข้อมูลเวลาออกมาเยอะๆพูดกันเยอะๆมันจะเป็นน้ำท่วมไปหมด นะคนฟังแล้วก็ไม่ค่อยก็
<chuckles>
ไม่มีประเด็นอะไรที่เขาจะไปสนใจอะไรกันเท่าไหร่เพราะส่วน
โอ้
โดยเฉพาะครั้งนี้ก็จะใกล้เลือกตั้งแล้วนะฮะ
ครับ
นะ ก็ทุกฝ่ายแต่ว่าก็ยังเป็นโอกาสของฝ่ายค้านนะที่จะด่าฝ่ายรัฐบาลได้ฝ่ายครม.ได้เพราะว่าถ้าไปหาเสียงเลือกตั้งแล้วไปเที่ยวด่ากันอย่างนี้ไม่ได้
<chuckles> อืม
ก็จะผิดกฎหมายเลือกตั้ง
อา
กฎหมายเลือกตั้งก็ไม่ให้พูดในลักษณะใส่ความหรืออะไรกัน
อ๋อ
ต่างๆนะฮะในตอนหาเสียงนะฮะ
อืม ครับ
จะไปพูดเหมือนอภิปรายในสภานี่ก็เป็นว่าโดนกกต.แจกใบแดงแน่นะฮะนะ
อ๋อครับ
ดังนั้นก็ให้เขาพูดก่อนนะเพราะมันจะใกล้เลือกตั้ง <laughs> พอถึงเลือกตั้งสิ่งที่ควรจะพูดก็คือนโยบายนะฮะ
ครับ
ก็จะพูดได้ถึงแต่นโยบายของตัวเองว่าจะทำอะไรนะฮะ
อืม ครับ
นะฮะแล้วมันจะดีจะแก้ไขปัญหาอะไรได้ดังนั้นก็เป็นโอกาสที่ฝ่ายค้านจะใช้เวทีนี้ใช้ชั่วโมงแต่ละชั่วโมงของสภาไปในเรื่องนี้ก็ทำไปฮะไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าที่ไม่มีปัญหาเพราะว่า
ครับ อา
มันไม่มี ก็เรียกอะไรมันไม่ได้สะเทือนอะไรที่จะทำให้ต้องไปห่วง ไปอะไร
อ๋
อย่างที่ว่านะ
อ คือคุณไพบูลย์มองว่ามันก่อยไม่ค่อยมีน้ำหนักมีแต่น้ำนี่เลยเป็นเหตุผลที่เอ๊ะผมไม่ค่อยเห็นสสพลังประชารัฐออกมาเป็นองครักษ์พิทักษ์ท่านนายกหรือเปล่าครับผมเห็นท่านเดียวที่เด่นๆคือคุณบุญญพรเป็นสสรวมไทยสร้างชาติหนึ่งเดียวเลยตอนนี้เอ๊ะพลังประชารัฐ
นะ
ไม่ค่อยได้ปกป้องท่านนายกเลยมองว่าก่อยใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
คือต้องก่อยด้วยแล้วก็ตัว
อา
ท่านนายกเองก็เราก็ไม่ได้มีเหตุอะไรที่เราจะต้อง ไปทำอะไรนะฮะ นะเพราะว่าเรื่องอย่างนี้ผมว่า นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีก็ควรจะตอบเอง นะฮะ นะเพราะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ตอบไปนะฮะ
อืม
นะเพราะว่า
คือหมายถึงปล่อยให้ท่านนายกตอบได้เลยใช่ไหมครับ
ในญัตติก็ไม่ใช่เป็นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะถ้ายติอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย ท่านประธานชวนท่านวินิจฉัยไว้แล้วฮะ คือจะว่าแบบโอ้เสียหายได้เลยเพราะไม่ไว้วางใจกันแล้วอ่ะนะฮะนะฮะ
อ๋อ ครับ
แต่ท่านจะไปพูดดีๆด้วยก็คงไม่ได้อะไรเงี้ยท่านอนุญาตให้พูดแบบเต็มที่แล้วก็เอกสารรูปภาพหรือวิดีโอสามารถฉายขึ้นได้เลยนะฮะนะไม่ต้องไปขออนุญาตนะฮะนะ
ครับ ครับ <chuckles> ครับ
ก็มีวิธีการแล้วก็ในระหว่างอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ห้ามยุบสภานะฮะ ก็ทำให้รัฐบาลก็จะต้องให้พยายามผ่านให้ได้เรียบร้อยแล้วก็การลงมติก็ให้ลงในวันถัดไปหลังจากสิ้นสุดการอภิปราย
ครับ
ก็
อา
มีประเด็นในตามรัฐธรรมนูญที่เข้มข้นมากในเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่อภิปรายทั่วไปนี่ก็เรียกว่าในกรณีซักถามข้อเท็จจริงตาม152เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
มันก็เหมือนกระทู้ว่าเป็นกระทู้หมู่นะกระทู้คณะรัฐมนตรี
ครับ
ก็ถามไปก็ตอบมานะก็ว่ากันไปนะฮะ
อา
นะ ก็ไม่ว่ากันนะก็ ฝ่ายค้านเขาก็ต้องให้เขามั่งฮะเพราะฝ่ายรัฐบาลก็มีโอกาสที่มีอำนาจรัฐมีอะไรต่างๆที่จะต้องไปทำโครงการต่างๆก็ไปทำนะฮะนะ
<chuckles> โอ
ฝ่ายค้าน้ก็ไม่มีอำนาจนั้น เขาก็มีอำนาจในการวิพากษ์วิจารณ์ก็ปล่อยเขาก็เป็นความสวยงามของระบอบประชาธิปไตย
โอ้เอ๊ะ
ระบอบรัฐสภานะฮะก็ว่ากันไปนะ
เอ๊ะคุณไพบูลย์ครับคุณไพบูลย์พูดแบบนี้เนี่ยถ้าในทางการเมืองเขาตีความเลยนะครับว่าพลังประชารัฐเนี่ยปล่อยท่านนายกแล้วเพราะว่ารวมออกไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติแล้วไม่เกี่ยวกับพลังประชารัฐแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องมา ดูแลกันแล้วแหละก็ท่านก็ชี้แจงไปเลยว่าฝ่ายค้านก็เต็มที่เลยพอถึงเวลาต้องไปสู้กันในสนามเลือกตั้งอยู่ดี
ไม่
แบบนี้เขาจะตีความแบบนี้เลยนะครับในทางการเมือง
ที่ ไม่อย่าไปพูดขนาดนั้นนะฮะเพราะ
ครับ
ผมก็ไม่ได้พูดในนามพรรคนะฮะ
ครับ
ผมพูดในฐานะของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
อา
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนี่เราไม่ได้ในญัตติเนี่ยเราแทบไม่โดยเฉพาะฝ่ายรัฐบาลนะเราไม่รู้จะมีบทบาทอะไรตรงไหนฮะ มันเป็นเรื่องของ
อืม
ที่จริงเราก็ซักถามได้แต่ก็เขาก็ไม่ให้เวลามานะฮะ
อา
นะ ปกติญัตติอย่างนี้พูดถึงพรรคฝ่ายรัฐบาลจะยื่นยังได้เลย นะ
ครับ
เพราะในเรื่องกระทู้นี่ทางซีกสสรัฐบาลก็มีการยื่นกระทู้ถามได้เหมือนกัน นะ
ครับ
ญัตติอย่างนี้152นี่สสรัฐบาลก็ยื่นได้แต่เราไม่ได้ยื่นเพราะเปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านเขาได้มีโอกาสที่มีเวทีที่จะพูด ก็
อืม
รัฐมนตรีก็ปกติเวลากระทู้อาจจะไม่ยอมมาตอบอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ก็เที่ยวนี้ก็ถามไปรัฐมนตรีก็ต้องมาตอบหรืออาจจะไม่ตอบก็ได้นะก็เป็นสิทธิ์นะ
ครับ
ดังนั้นไม่ใช่เจตนาอะไรเรื่องนั้นละฮะเรื่องนั้นเรื่องของท่านนายกที่ไม่อยู่พรรคพลังประชารัฐนั้น
อืม
ก็ท่านไปเองด้วยแล้วก็เราก็กลับเห็นว่าการที่ท่านไปเนี่ย แม้จะมีข้อเสียฮะบางอย่าง
ครับ ครับ
แต่ว่าข้อดีมีเยอะกว่า
โอ้
พรรคเราตอนนี้ดูดีมากเลยตอนนี้
ข้อดีมีอะไรบ้างครับคุณไพบูลย์ครับ
พรรคมีเอกภาพแหละก็มีโอกาสที่เราจะได้ชัดเจนนะฮะ เพราะเรามีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านหัวหน้าพรรคเนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านมีความสามารถมากแล้วก็ เขาเรียกว่ามีความเหมาะสมอย่างยิ่งนะฮะนะที่จะได้เป็น นายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งในปี 66 นะฮะ ดังนั้นเราก็จะได้มีโอกาสที่จะได้
อืม
เรียกว่าสนับสนุนได้มีการเปิดให้ทางสังคมได้รับทราบถึงแคนดิเดตนายกที่ ของพรรคพลังประชารัฐก็คือ ลุงป้อมเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นผู้ที่มีความสามารถเหมาะสมที่สุดได้ ส่วนท่านนายกท่านพูดไปนี่ก็กำลังพูดถึงเรื่อง8
อืม
ปีของท่านทำงานมาฮะท่านก็ต้องชี้แจงของท่านไปนะฮะ แต่ท่านไม่ได้พูดถึงเรื่อง2
อืม
ปีที่เวลาที่เหลือของท่านเนี่ย
ครับ
นะแต่รัฐบาลข้างหน้ายังไงเขาก็อยากจะอยู่กัน4 ปีเท่านั้นแหละฮะ แล้วก็เพื่อที่จะได้อภิปรายอยากจะฝ่ายค้านในสมัยนั้นข้างหน้าถ้ามีนะฮะ
ครับ <chuckles> ครับ
มันต้องมีอยู่แล้วฝ่ายค้านก็จะได้เปิดอภิปรายกันได้2 ครั้งได้ทั้งหมด8 ครั้งก็คือ4 ครั้งเป็นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ
นะอีก4 ครั้งเป็นอภิปราย152 ก็ไปว่ากันไปตามหน้าที่ตามบทบาทของแต่ละฝ่าย
ครับ
ผมดูแล้ว ก็เป็นเรื่องไม่มีอะไรไม่มีปัญหาใดๆนะฮะ นะเราไม่ใช่เรื่องที่ไปเกิดความ
อืม
น่าตื่นเต้นอะไรทั้งนั้นนะก็เฉยๆนะฮะแต่ว่าการเลือกตั้งต่างหากฮะที่จะใกล้จะมาถึงนั่นนะฮะ
ครับ ครับ
ถึงใกล้จะมีสีสันกันจริงๆอย่างจังนะ
อ๋อ ครับโอ้งั้นผมขออนุญาตชวนคุณไพบูลย์พูดไปถึงการเลือกตั้งนิดหนึ่งได้ไหมครับถ้าย้อนกลับไปที่คุณไพบูลย์วิเคราะห์เมื่อกี้เอ๊ะตอนพลเอกประยุทธ์ยังอยู่พลังประชารัฐมีข้อเสียถ้าท่านออกไปก็มีข้อเสียท่านออกไปแล้วก็มีข้อดีแล้วตอนท่าน
ฮะ
ออกไปแล้วเนี่ย จุดอ่อนพลังประชารัฐคืออะไรครับข้อเสียตอนที่ไม่มีพลเอกประยุทธ์ครับ
ข้อเสียใช่ไหมฮะ
มุม ครับผม
ก็มีคนติดตามท่านไปจำนวนหนึ่งแต่เป็นส่วนน้อย
อืม
นะเป็นส่วนน้อยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับก็ธรรมดาฮะเราก็มี บุคคลของสำคัญของพรรค ที่จะ ออกไปอยู่พรรคอื่นมันก็เราก็พูดตรงๆเราก็ต้องเสียดายเป็นธรรมดาฮะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้อยากให้ท่านไปฮะ
ครับ
แต่ถ้าท่านไป
อืม
มันเป็นความต้องการของท่านฮะ แต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามในการที่ไปหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ของบุคลากรเนี่ย
ครับ
มันก็มีข้อดีฮะเพราะว่าในขณะที่อยู่มัน
ยังไงครับ
ก็มีปัญหาอยู่ภายในอยู่พอสมควรในพรรค
ครับ
นะฮะ
ครับ ครับ
มันพอมีการที่เคลียร์กันอย่างนี้ลักษณะนี้ข้อดีก็คือทำให้พรรคพลังประชารัฐ มีเอกภาพอะนะก็มีความชัดเจนที่พลเอก
อืม
ประวิตรท่านก็จะได้ นำพรรคได้อย่างสมบูรณ์นะฮะ
ครับ
แล้วท่านก็เป็นศูนย์รวมของคนในพรรคอยู่แล้วในสสอยู่แล้ว แต่ที่ผ่านมามันเขย่งกันไปเขย่งกันมายังไงผม
อืม <chuckles>
ดูมา3 ปีผมก็เวียนหัวฮะ มันพิลึกพิลั่นฮะมันไม่เหมือนพรรคการเมือง
<chuckles> ครับ ครับ
ขนาดใหญ่ปกติที่ ร่วมรัฐบาลหรือเป็นแกนนำรัฐบาล นะฮะ
อืมครับ
พรรคก็จะต้องควบคุมในเรื่องของรัฐมนตรีเรื่องของอะไรกันได้มากกว่านี้นะฮะ
พอท่านพลเอก อาๆ
แต่ดังนั้นก็
ครับ
ถ้าเกิดยังเป็นอย่างเดิมอีกไป รัฐบาลสมัยหน้าปัญหามันก็ยังอยู่ แต่ถ้า
อืม
มีการแยกกันอย่างนี้ซะก็จบนะฮะ
ครับ
พรรคพลังประชารัฐเราก็สบายใจในส่วนผมมองอันนี้ผมฟังจากคนในพรรคที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยทุกคนพอใจตอนนี้ทุกคนมีความสุข
ครับ ครับ อืม
ทุกคนมีความสุขอยู่กับ
อา
ท่านหัวหน้าอยู่กับลุงป้อมเนี่ยนะฮะทุกคนมีความสุขมีความสบายใจฮะแล้วก็มีการอบอุ่นมีก็เรียกมีความเชื่อมั่นกันขึ้นมากว่าเก่าเยอะมากนะฮะ
ครับ
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าพรรคเราจริงๆตอนนี้มีจุดแข็งสำคัญ
อืม
ที่สุดแล้วก็คือมีท่านหัวหน้าเนี่ยเราก็มั่นใจฮะว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย คราวหน้าเราก็เป็นรัฐบาลแน่นะฮะ
โอ
แล้วก็เราก็พร้อมจะตอบนะอภิปรายทั่วไปอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไร
้ ครับ
ไม่มีปัญหาละไม่มีปัญหา
ครับ
แต่ใครไปเป็นฝ่ายค้านนี่ก็มาถามเอาแล้วกันนะสมัยหน้าเราก็ยังจะเป็นฝ่ายรัฐบาลอยู่นั่นแหละและที่สำคัญผมส่วนถ้าถามผมก็ยังมั่นใจว่า
ครับ อ๋อ
เป็นโอกาสสูงสุดนะฮะว่าท่านหัวหน้าของทางพรรคพลังประชารัฐคือท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะ
ครับ
เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ที่มีโอกาสเพียงท่านเดียวของพรรคนะฮะแต่ว่ามีโอกาสสูงที่สุดที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีในหลังเลือกการเลือกตั้งปี66นะฮะ
ครับ โอ้ ครับคือพร้อมจะเป็นรัฐบาลเลยใช่ไหมครับ
รอไว้ท่านเป็นนายกเนี่ยฮะรับรอง ฝ่ายค้านเนี่ยอภิปรายอะไรต่างๆผมว่ายาก
อืม คือ
จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเลยฮะประเทศ
ถ้าพลังประชารัฐพร้อมเป็นนายกเนี่ย ครับคุณไพบูลย์ครับ
การปกครอง การบริหารราชการแผ่นดินจะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดี ฮะ
ครับ
บรรยากาศจะก้าวข้ามความขัดแย้ง บ้านเมืองก็จะเจริญรุ่งเรืองนะฮะ
อา ครับ ครับคุณไพบูลย์ครับพลังประชารัฐถ้าพร้อมจะเป็นรัฐบาลเนี่ยแน่นอนต้องจับมือกับพรรคการเมืองอื่นซึ่ง น่าจะต้องจับกับใครก็ได้ใช่ไหมครับเพื่อไทยก็ได้รวมไทยสร้างชาติของลุงตู่ก็ได้ใช่ไหมครับพร้อมจับกันได้ทุกพรรคเลยใช่ไหมครับ
มันทั้งหมดเรื่องจะจับมือกับใครมันต้องรอดูผลเลือกตั้ง นะฮะ
อ๋อ
ผลเลือกตั้งที่ หลังจาก หย่อนบัตรแล้วอะฮะ ซึ่งก็คาดว่าเป็นต้นพฤษภาใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ก็พอออกมาปั๊บก็มองออกฮะแต่ผมก็จำลองสถานการณ์ไว้จำลอง จะเรียกว่าเป็นโมเดลหรือจะเป็น scenario ต่างๆไว้ ว่าถ้าเกิดพรรคนี้ได้เยอะพรรคนี้ได้เท่านั้นเท่านี้นะรัฐบาลจะออกมาในลักษณะแบบไหนนะฮะ
อา โอ้ลองแชร์ให้ฟังได้ไหมครับ
ซึ่งจำลองไว้ทั้งหมดก็ประมาณสักเจ็ดรูปแบบอะฮะนะฮะ
7รูปแบบเลยเหรอครับ
นะก็จำลองแบบไหนผมก็มองแล้วยังไงพรรคพลังประชารัฐก็ได้เป็นรัฐบาล นะฮะ
เหรอครับ
คือเรียกว่าเป็น
ขอ
100% นะฮะไม่ว่าสูตรไหนฮะ
โอ้โฮ ผมขอตัวอย่างสักสูตรหนึ่งได้ไหมครับคุณไพบูลย์ครับ
แต่ว่าในบริบทปี66นะผมย้ำนะฮะนะ
ครับครับ
ในบริบทปี66นะที่จะต้องการจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ
ครับ
การเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นจะต้องได้เสียง เห็นชอบ376 เสียงสสสวขึ้นไปนะฮะ
อืม สสกับสวรวมกันต้องเกิน375 ก็คือ 376ขึ้นไป
นะ ซึ่ง รวมกัน แล้วก็เกินกึ่งหนึ่งนะฮะก็คือ
ครับ
376 เสียงนะฮะ
อาๆ
ขึ้นไป
ครับ
ซึ่งอันนี้ฮะ เป็นจุดที่เฉพาะปี66ซึ่งอาจจะปี62มาแล้วแล้วก็ปี66ปี66เป็นปีสุดสมัยสุดท้ายเนี่ยนะฮะ
อืม
ดังนั้นสิ่งนี้ฮะทำให้เวลาเราจำลองสถานการณ์ออกมาแล้วอ่ะนะฮะ โอกาสของ ผู้ที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่จะเป็นนายกจริงๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
อยู่ที่ตัวบุคคลนะอยู่ที่ตัวบุคคล มากกว่า พรรคนะฮะนะ
อืม
คือพรรคนี่เป็นองค์ประกอบแน่นอนนะสำหรับที่จะต้องให้ได้จำนวนสสส่งได้อะไรต่างๆแล้วต้องมีสสพอจำนวนพอประมาณนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าผู้ที่จะได้รับเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นจะต้องเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับนะฮะยอมรับจากทั้งสส ทั้งพรรคต่างๆทั้งสวต่างๆเนี่ยนะฮะ
คือถ้าพูดให้ชัดคุณไพบูลย์ครับ
จนกระทั่งสามารถรวบรวมเสียงได้เกิน
ครับ
376 เสียง
คุณไพบูลย์ครับถ้าพูดให้ชัดพูดได้เลยไหมครับว่า
ในนั้นต้องมีสสเกิน250ด้วยนะฮะ
ครับถ้าพูดให้ชัดพูดได้เลยไหมครับว่าพลเอกประวิตรคือคนเดียวที่250สวจะเทคะแนนให้250คะแนนเต็มๆคือมี250คะแนนอยู่ในมืออยู่แล้ว
ไม่ควรพูดอย่างนั้นนะฮะนะไม่ควรพูดอย่างนั้น
ครับ แล้วเอาความมั่นใจจากไหนที่จะรวมได้ครับ
แต่ถ้าจะพูดได้ก็คือว่า ก็เนี่ยผมจำลองสถานการณ์
ใน ครับ
ผมจำลองสถานการณ์ก็ใครก็ต่างคนต่างไปจำลองได้
ใน scenario ของคุณ
ไปจำลองได้เป็นพอจำลองออกมาเนี่ยพรรคนี้ได้เท่านี้พรรคนี้ได้เท่านี้นี้ได้เท่านี้นะแล้วถ้าจะไปโหวต
ครับ อาๆ
ในที่ประชุมรัฐสภานะฮะ แล้วจะไปรวบรวมเสียงให้ได้ถึง376เสียงนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วโดยที่จะต้องมีเสียงสส250เสียงนะฮะ
ครับ
แล้วที่สำคัญอีกประการหนึ่งแล้วก็ควรจะต้อง
ซึ่ง
จัดตั้งรัฐบาลดิผมว่าทุกพรรคเราจะร่วมกันก็ต้องการให้รัฐบาลอยู่ได้4 ปีด้วยนะฮะ
อืม
ก็จะต้องพร้อมที่จะเป็นรัฐบาลได้4 ปีด้วยนะฮะ
อา
ก็3 เงื่อนไขเนี่ยนะฮะ
3เงื่อนไขนี้ทำให้
ถ้าใครสามารถทำได้ ก็เป็นไปตามนี้ฮะ
เป็นนายก
แต่เท่าที่ผม
อืม
run ใน scenario run รูปแบบต่างๆออกมาเนี่ยของการที่พรรคการเมืองได้เสียงต่างๆแล้วก็มีสว250สวอยู่ร่วมด้วยนะฮะ
ครับ อา
ทัศนคติของสวนี่ควรจะออกมายังไงแบบไหนเนี่ยพอเรียบเรียงแล้วมันก็อย่างที่ผมพูดมันก็เกี่ยวคือพรรคข้อที่1พรรคพลังประชารัฐได้เป็นรัฐบาล
ครับ
100% ข้อที่2พลเอกประวิตรนะฮะในฐานะแคนดิเดตท่านเดียวของ
ครับ
พรรคพลังประชารัฐนั้น มีโอกาสสูงสุดที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30นะฮะ
อืม ครับ
นะครับ
เอ๊โอกาสขนาดนี้แล้วจะไม่พูดได้ยังไงว่าสว250จะต้องมีอยู่ในสมการใน scenario ทั้ง7ของคุณไพบูลย์เนี่ยต้องมี250สวอยู่เต็มจำนวนในการเลือกพลเอกประวิตรจะไม่พูดอย่างนั้นได้ยังไงครับ
ไม่ต้องอย่างนั้นนะฮะแต่ถามว่า มีสวที่จะ เลือกท่านเนี่ย เป็นจำนวนมากเนี่ยมีฮะ
อืม
นะเท่าที่ผมรับฟังนะ ก็สวเขาก็ออกข่าวเนี่ยก็พูดอยู่ฮะเขาก็พูดเขาก็สนับสนุนท่านพลเอกประวิตรนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
นะ ก็แต่ไอ้อย่างที่จะมาบอกว่า อย่างนู้นอย่างนี้ไปหมดอะไรมันก็พูดอย่างนั้นไม่ได้นะแต่ถ้าพูดว่ามีจำนวน
ครับ
จากที่ผมรับฟังแล้วผมก็ใกล้ชิดอยู่กับการทำงานกับทางสวผมเป็นสสนะแต่ผมเป็นอดีตสวนะฮะผมก็คุ้นเคยกับสวก็ดี
ครับ ครับ ครับ
ผมรู้ว่าเขาก็มีเอกสิทธิ์ในการเลือกของเขาผมก็รู้ว่าเขาก็จะคิดยังไงอะนะฮะ
ใช่ครับ อืม
ดังนั้นทั้งหมดมันก็อยู่ในสูตรที่ผมว่าใครก็ไปน่าจะจำลองสูตรกันได้อะนะฮะ ก็ลองไปจำลองดูกันแล้วกันก็จะเห็นอย่างที่ผมเห็นนะ
ครับ แต่ถ้าอย่างงี้ในความเห็นคุณไพบูลย์คือสวอยู่กับลุงป้อมมากกว่าลุงตู่แน่นอนใช่ไหมครับ
ผมไม่อยากจะไปพูดอย่างนั้น
อา
นะผมไม่อยากจะพูดอย่างนั้น
แต่ก็ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นไม่อยากจะพูดเลยไม่อยากจะพูดถึงเรื่องในลักษณะไปเปรียบเทียบสองท่านในเรื่องลักษณะอะไรสวอย่างนั้นก็ต่างคนต่างทำกันไปก็แล้วกันนะฮะไปวิเคราะห์เอาเองนะฮะ
อ๋อครับ
นะ ผมไม่พูดถึงเรื่องพรรคไหนพรรคอะไรต่างๆทั้งหลายฮะเพราะ
ครับ ครับ
เรื่องอย่างนี้ก็ แบบก็ทำกันได้นะก็ลองไปจำลองดูก็แล้วกัน
อ๋อ <chuckles>
นะไปจำลองรูปแบบดูนะฮะแล้วก็จะเห็นอย่างที่ผมเห็นนะฮะ
ครับแล้วนี่
แต่
ครับ
ในเรื่องนี้ตอนนี้กระแสทุกคนก็เห็น คล้ายกันอยู่แล้วนะฮะในกระแสของนักวิเคราะห์ทางการเมืองทั้งหลายนะฮะก็เห็นมาคล้ายๆกันอยู่แล้วนะฮะส่วนไอ้ที่ผมพูดเนี่ยผมพูดตั้งแต่ต้นแล้วเพราะผมวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะ
ครับ อืมครับ อืม อืมครับ
แล้วผมการวิเคราะห์ในลักษณะทำนองนี้ผมก็ทำมาตลอดผมก็ไม่เคยพลาดนะ
ครับ อืม
เอ๊ะเราจะคุยเรื่องอะไรเนี่ยผม
ครับ นั่นสิครับผมก็เลยจะถามว่าเอ๊ะลากจากสภามาเรื่องการเมืองแต่ผมว่าคุยเรื่องเนี้ยสนุกดี
คุยไกลกัน เรากลับมาเรื่องเดิมดีไหม
คุยเรื่องเนี้ยสนุกดี เอาไหนๆไป
แต่มันก็เกี่ยวกันนะว่าใครจะเป็นผู้ที่ ได้รับสิทธิ์ในการไปเปิดอภิปรายทั่วไป ตามมาตรา151
อา
152เนี่ยนะฮะ
อาๆ
ก็คือจะใครจะได้ไปเป็นฝ่ายค้านนะ
คุณไพบูลย์ครับ ครับ
แล้วใครจะต้องเป็นคนมาตอบนะ
ครับ ครับคุณไพบูลย์ครับไหนๆไหนๆแล้วขออีกคำถามหนึ่งผมว่าประชาชนสงสัยมากเอ๊ะใครคิดปรับภาพลักษณ์ให้ท่านลุงป้อมหัวหน้าพรรคแต่งตัวลงพื้นที่ป้อมปราบศัตรูพ่ายแล้วไปสุดป้อมมหากาฬโอ้โฮ สุดยอดผมชมเชยเลยใครคิดแคมเปญใครคิดภาพลักษณ์การลงพื้นที่ให้ครับ
โอ้ขอบคุณมากนะที่ชมนะฮะ
ครับ
ก็ ทางคณะก็มีหลายทีมนะฮะหลายทีมแล้วก็โดยเฉพาะแต่ทั้งหมดทีมจะปรับยังไงก็ตามเนี่ยนะ ถ้าตัวท่านเองไม่ได้มีความชอบใน
ครับ
เขาเรียกใกล้ชิดประชาชนหรือมีจิตใจที่ คิดถึงแต่ประชาชนอย่างนั้นจะทำอะไรก็ไม่ได้อยู่แล้วล่ะฮะ
ครับ
มันอยู่ที่ตัวท่านเองด้วยที่จริงอาจจะทีมงานทำได้เพียงแค่เอาสะท้อน เขาเรียกว่าทัศนคติหรือวิธีการ ดำรงตนของท่านอ่ะซึ่งเป็น
ครับ
แบบง่ายๆสบายๆนะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
อืม
แล้วท่านมีเมตตามีความกันเองเนี่ย ก็เอามาสะท้อนให้เป็นรูปธรรมจริงๆเท่านั้นเองนะฮะแต่ที่จริงทั้งหมดนั้นเป็นนิสัยของท่านเองนะฮะไม่ได้ไปต้องไปแกล้งไปอะไรอย่างไปแกล้งทำอะไรไม่ใช่แล้วเป็นสะท้อนของนิสัยของท่านจริงๆออกมา
ครับ อืม อ๋อครับ ครับ ครับครับโอ้โฮวันนี้คุยกับคุณไพบูลย์คุยเรื่องในสภาแต่ว่าลากออกมาเรื่องการเลือกตั้งสนุกมากโอกาสหน้ารบกวน
นะครับ มันอยู่ที่คุณออฟลากผมไปมั่ง
<laughs> แต่
ผมก็พูดไปเรื่อยๆ
คุยเรื่องการเมืองกับคุณไพบูลย์สนุกจริงครับแล้วก็โอกาสหน้าต้องรบกวนเรียนเชิญมาคุยแลกเปลี่ยนเรื่องการเมืองโดยเฉพาะช่วงการเลือกตั้งนะครับคุณไพบูลย์ครับ
ครับครับด้วยความยินดีครับ
ครับ ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
ครับ